คุณจะได้อะไรบ้างกับการเข้า Club of Change เรื่องการกิน 1. ได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงการกินของตัวเองอย่างเป็นเรื่องเป็นราว 2. ได้เรียนรู้ว่าอะไรจะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินได้สำเร็จ 3. ได้เรียนรู้ข้อมูลและทักษะที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องการกิน 4. ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนที่มีปัญหาหรือมีความตั้งใจคล้ายๆกับเรา ที่สำคัญ ได้สุขภาพที่ดี ไม่เจ็บป่วยง่าย ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายหรือโรคเรื้อรังในอนาคต ได้รูปร่างที่สมส่วนมากขึ้น หาเสื้อผ้าได้ง่าย ใส่อะไรก็สวยก็หล่อ ได้ความรู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถเอาชนะตัวเองได้สำเร็จ รู้สึกดีกับตัวเองเข้มแข็งขึ้น ได้ความมั่นใจในตัวเองกลับคืนมา โดยเฉพาะเมื่อมีคนทักว่าผอมลง ดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น คุยกันก่อนเปลี่ยน คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่เคยพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินแต่ก็ไม่สำเร็จ คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่รู้ทั้งรู้ว่านิสัยการกินที่เป็นอยู่จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพ แต่ก็ยังทำต่อไป คุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ที่ใจอ่อนกลับไปเป็นแบบเดิมทุกที หลังจากที่ทำสำเร็จมาระยะหนึ่ง ถ้าใช่ ลองทดสอบความรู้ความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ว่าคุณเข้าใจเรื่องนี้มากแค่ไหน